สวัสดีครับพบกับเราครับช่องทรายทอง FAMILY นะครับผม ตอนนี้รถเสบียง กำลังมาส่งไผ่นะครับเนี่ย เพิ่งมาถึงครับ
เสบียงกำลังมาฮอด
อันนี้ก็อัปเดตให้ดูครับช่วงประมาณเที่ยงๆครับผม วันนี้ก็คุณหมอหยุดนะครับวันนี้ อาการน้องก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเนี่ย
ตัดหญ้ามัน
วันนี้ก็ กินอาหารเก่งแล้ว
คือบานเฮาเลย
คุณพ่อบอกว่ากินยาเก่งด้วยนะครับ หมูน้อยเราเนี่ย กินเก่งไหมนี่ แบบนี้ต้องให้กินยาโชว์แบบนี้
หัวมันสองมัน ยานหัว
อุ้ย
ซอยง่วงแล้วพักหนึ่งแล้ว
อุ้ย คุณแม่เจองัวครับนี่คุณแม่กำลัง
วันนี้นะยานขึ้นสี่เตสี่เส้น
ไม่เจอวัวครับนี่
สี่เส้นสัน
จ่าเป็นอะไรพี่จ่านี่ หน้าในหัวนี่
สวัสดีค่ะ
ขับเลยขับเลยเหรอ ขับเบิ้งขับเป็นหรอ
เป็นแล้วครับ วันนี้ครับ สวัสดีครับ พี่ FC ลุงป้าน้าอาสายบุญทุกท่านนะครับผม วันนี้เราช่องน้อยๆช่องของใจทองเด้อ
ต้องน้อยๆนะครับของเรา
เอารถไถมานะ
เป็นยังไงครับวันนี้
ฮะ
อาการเป็นไงคะ หนูไข่เหนียขึ้นแล้วค่ะ
ไปหมดตา
หนูไข่เหนียขึ้นแล้วหนูไข่เหนียขึ้นแล้ว ใช่ไหม อุ้ยอุ้ยจุ๊บกล้องเลย ไข่เหนียไหมไข่เหนียยัง นี่พี่จาก็ เป็นเด็กฝึกงานนะครับ
รถออกไปหุ่นก่อน
จาก็กำลังฝึกงานนะครับนี่ ไปช่วยพ่อนะครับ ได้ออกมาข้างนอกแล้วครับ ได้ออกมาเดินเล่นแล้ว พ่อครับตอนนี้อาการน้องทรายทองเป็นยังไงครับตอนนี้
การดีขึ้นมากเลยครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เป็นห่วงครับผม ขอบคุณมากๆครับจากใจครับผม
ครับตอนนี้น้องก็
ครับ
เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับนี่
ครับผม
หลังจากที่น้องทรายทองเสร็จแล้วคุณหมอบอกว่าจะทำอะไรต่อครับ
ตัดเล็บให้คุณแม่ครับผม
อ๋อ
พรุ่งนี้บอกหมอไว้แล้ว
คุณหมอบอกว่าจะทำเล็บให้พรุ่งนี้เหรอ
ครับ
อ๋อ
ตัดเล็บ
คุณหมอก็จะตัดเล็บนะครับตัดเล็บที่มัน
เล็บนางกวักเขาเรียกเล็บนางกวัก
เล็บนางกวัก
ใช่ ภาษาช้างเขาเรียกเล็บนางกวัก
เล็บนางกวัก
พ่อก็ไม่รู้มันก็ได้ยินแต่เขาว่า
นะครับนี่เล็บนางกวักนะครับ
ตามตำราเขาว่าจะ ให้ลูกดีเขาว่าอย่างนี้
อ๋อตามตำรานะครับ
ครับ
เขาว่าจะลูกดกนะครับ
พ่อก็ไม่รู้เขาว่ามา
คุณพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่
เขาว่ามาเขาว่ามา
มีคนว่ามานะครับ ว่าเล็บนางกวักนี่จะลูกดกนะครับ
ให้ลูกดีให้ลูกดี
ให้ลูกดี ดีจริงไหมนี่ ดีจริงๆครับ ได้ดื้อออกมาด้วยครับนี่
เอาไปทุรถพ่ออยากขึ้นรถพ่อ
อย่าขึ้นรถแล้ว <laughs> อย่าขึ้นรถกลับบ้านแล้วครับ
ไหนย่างไหนย่าง
เดินหาอะไรเราเนี่ย
มันขยะน่ะนะเขาถือขี่ถือยังลงหมดเลยนั่นน่ะ
เออ เฮ้ย
มันหมดไปหรอก
อยากขึ้นรถแล้ว <laughs> เฮ้ยอยากขึ้นรถแล้ว <laughs> อยากกลับบ้านจะได้แห้งเนี่ย อาการเริ่มดีขึ้นแล้วก็อยากกลับบ้านแล้วครับ
เนี่ยถึงเดียวสั่ง
วิ่ง วิ่งเล่นแบบนี้นี่รู้สึกว่าอาการจะดีขึ้นแล้วครับ
เอาวะเนี่ยแม่นี่ เล่นอย่างเดียวชายทอง แม่นแม่นแม่นถังถังแม่นถังเออ
วิ่งไปแล้วก็วิ่งมาครับ
ไปแล้วไป
ขี้ดื้อนี่ดีมั้ย
ไปเอาบุกเกาลงเกาพี่เจียถ่ายลงเลยอยากลงมาก
นั้นนะครับ
อยากลงแต่หูนี่แล้วนี่อยากลงแต่รูแล้วนี่
เดี๋ยวมาช่วย
มาเนี่ยกล่อง
เอ๊ะ
มาแล้วมา
เอ๊ะเอ๊ะ ดึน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  อย่าไปขึ้นแต่รถนะ
อยากขึ้นรถแล้วอยากกลับบ้านแล้ว
อยากกลับบ้านแล้วนะครับแม่แม่ FC ครับ
ขึ้นไม่ได้ยังมีค่ารถยังไม่จ่ายค่ารถเลย
จ่ายยังค่ารถนะ จ่ายค่าหมอด้วยนะ
ค่าหมอก็ยังไม่ได้จ่ายหมอ
ค่าหมอยังไม่จ่ายจะหนีขึ้นรถได้ยังไง
ยังไม่ได้จ่ายหมอเลย จะหนีขึ้นรถแล้ว ลงไม่ได้หรอกลึกมากเลยนี่
เล่นค้อนละเล่นค้อนละเล่นของละ งัดค้อน
มีแห้งแล้ว อุ้ยจะไปหาอะไรพี่จาแล้วนะ
กำลังห้าเลยถึงฝนมา จะมาหาลุงพี่เจียลงลงหนึ่งเขาจะลงหลุมไหน
เออยังวนลงเขาไหน
เขาลงหาลง
ลงไม่ได้หรอกลึกลึกมาก
ยุงแตกซ่าแล้วยุงแตกซ่า
ยุงเยอะครับ
ยุงเยอะครับ
เอาไปทางจับ
วิ่งไปก็วิ่งมานะครับ
มาแล้วมาแล้ว
อุ๊ย
เป็นขนาดขนาดตั้งขนาดขนาด
ห่าวมากห่าวมากครับวันนี้ หายดีแล้วนะวะนี่ ห่าวๆแบบนี้ อุ้ย อุ้ย
อันนี้บังเขาเลยดำบังเขาเลย
เย้
อ่ะ อันเดียวเงียบเด้อ
นี่ กัดมือ กัดมือด้วยนะครับกัดมือด้วย ในหมูน้อยเราจะไป ฟังเสาอยู่ว่า โอ้ยไปเล่นทั้งคนเลย
โอ้ยน้ำ
เอ๊ะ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 
ป้า
เชื้อโรคเยอะ
ยาก็เถอะมันหิวน้ำแล้ววะเจ้า
ว่าผมเราหายมันหมดที่มันทำทาง
อุ้ย
ต่อครับคลิปคุณย่าต่อ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
นี่
อุ้ย
ย่าคุณแม่เด้อย่าคุณแม่
อุ้ย ยาคุณเมียเนี่ย อุ้ย อาการแบบนี้สงสัย จะหายแล้วนี่ ถ้าจะ
เนี่ยหาแต่ดำ
ดื้อแบบนี้นี่
ไม่ได้หาแต่ดำน้ำตีก่อนเลย
เย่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 
เขาจะไปสื่อกัน เขาสิไปนะแล้วคนละเขาหาเขา
เชื่อ เดี๋ยวรอไป
เย่ เย่ คือหาวแถวนี้ นี่
ตรงมันตรงมัน
ตกมันตกมันแล้ว
ต่างคนต่างมัน
อุ้ย <laughs> ทรายทองตกมันนะ
มาปลักไฟมาดัน
ว่าไง
นี่
เออ
นี่
ปลักไฟปลักไฟ
นี่
นะมันก็เป็นยังไงมันเชื่อ ว่าไม่บอกร่างกับตามมันก็เป็นยังไง
อะไรคุณแม่เป็นอะไร
มันแห้งเหรอตัวห่อนเหรอ
จื้อ จื้อ
ตัวอุ่นแล้ว
จื้อ
ตัวอุ่นแล้ว
จื้อ
เนี่ย
เออท่านตัวอุ่นมันมีหลอดดวงอีกเนาะ
คุยซะด้วย คุยด้วย
ตัวอุ่นแล้วพี่เกียร์
ตัวอุ่นแล้ววะ
ครับตัวอุ่น ตัวปกติแต่ขี้ยัง
แต่ขี้ยังเหลว
ไม่ออกเลยวันนี้
ยัง
ตัวบวมหมอฉีดยานี่ก็ประคบนี่ ปืนๆเลยวะ ดิ้นเลยเวลาหมอฉีดแล้วไปดิ้นเลย
ไปดิ้นนี่มันก็โดน น้ำตาละห้อยละห้อย ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องทรายทองด้วยนะครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่
มากเลย
คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยนะครับแล้วก็มาให้กำลังใจน้องทรายทองนะครับ
ลูกมาเลยพี่
ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับผม